การที่จะดูแลเด็กให้ไปตามแนว แล้วไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาให้เด็ก มีเป้าหมายมี passion ของชีวิตมีแรงบันดาลใจเนี่ยควรจะทำแบบไหนการที่จะให้อยู่ห่างอยู่ไกลกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆทั้งตัวเหล้าและบุหรี่ที่เป็นเป้าหมายของการก็เป็นตัวหนึ่งที่เราอยากเห็นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการ มีทีมหรือกลุ่มคนในระดับหมู่บ้าน คนเหล่านี้คือเป็นคนที่ต้องมาทำงานร่วมกัน ใช้ข้อมูลดูปัญหาของเด็กเป็นหลักว่าชุมชนเขาเห็นปัญหาเด็กเรื่องอะไรบ้างการที่จะพัฒนาทีมเหล่านี้ให้ขึ้นมาได้ก็คือว่าเราได้ใช้การอบรม การทำงานเป็นทีม หรือเรียกว่าพลังกลุ่มให้ทีมเหล่านี้ นำเครื่องมือหรือวิธีการเนี่ยไปใช้ทำงานกับเด็ก
การเก็บข้อมูลครั้งนี้มันนำมาสู่การเห็นข้อมูลที่ชัดขึ้นโดยเฉพาะในถัวเฉลี่ยที่เขาเก็บประมาณ200กว่าหรือบางตำบลเก็บเกือบ 5-60 ค่ะ 5-60 ในแต่ละพื้นที่อะไรนะคะหรือว่าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณเกือบ 30% กระบวนการในการเก็บข้อมูลตรงนี้เรามีการออกแบบร่วมกันในทั้ง3จังหวัดนะคะแล้วก็กระบวนการในเครื่องการใช้เครื่องมือแอป วิธีการใช้ซึ่ง กระบวนการตรงนี้มันมีนัยยะในเรื่องของนำไปสู่เรื่องของความเป็นเจ้าของของข้อมูลเพราะว่าจากที่เขาสะท้อนก็จะเห็นวิธีการที่เขามีการแบ่งทีมในพื้นที่ซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดา หรือก็อาจจะมีองค์ประกอบของเจ้าหน้าที่บ้างแต่ว่าสัดส่วนก็ยังเป็นในกลุ่มชาวบ้านเยาวชนที่ร่วมกันเก็บข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลนั้นมาดูกันแล้วก็เขาก็จะเห็น มิติใหม่ในเรื่องของว่าข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรคือเกิดการตั้งคำถามและนำไปสู่เรื่องว่าเราจะจัดการข้อมูลอย่างนี้อย่างไรภายใต้กลไกของเขาที่มีอยู่
ก็มีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ เหมือนเราใช้แอป เราได้ไปศึกษาข้อมูลของคนในชุมชน เราได้ไปสอบถามข้อมูลใช่เหมือนบางบ้านหนูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าพอได้ไปก็อ๋อได้รู้ บางครั้งก็รู้จักเขาเคยเห็นเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าอ๋อคือเขาอยู่บ้านนี้เขาทำอะไรเขาเป็นโรคเบาหวานไหมก็รู้ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน รู้ว่าบ้านนี้เขาทำอะไรเขามีแบบ ป่วยเป็นอะไรมีคนในบ้านกี่คนอะไรแบบนี้ค่ะ
กลไกปกป้องคุ้มครองเด็กเนี่ยค่ะ มองว่ามันไม่ใช่เป็นเฉพาะ หน้าที่หรือบทบาทของหน่วยงานราชการ แต่มันรวมถึง ความรับผิดชอบร่วมกันของคนในชุมชนสังคม ซึ่งก็ การจัดทำฐานข้อมูลของแต่ละตำบลเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะ เพราะถ้าสังคมชุมชนเขาไม่ตื่นตัวค่ะ ทางหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลอย่างแท้จริงของเขา เพื่อจะไปกำหนดงานในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆได้ การที่เราจะ คิดกิจกรรมหรือกำหนดรูปแบบแนวทางในการแก้ปัญหา เบื้องต้นมันต้องพึ่งพาเรื่องของชุดข้อมูลที่เป็นฐานมาจากฐานรากของชุมชน
การเรียนรู้ที่ได้ผ่านการอบรมที่สตูลมาเนี่ย เขาไม่เคยนึกว่าเขาจะใช้แอปได้ แต่ว่าพอมาใช้แอปเนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลมีความนิ่ง แล้วก็ มีสัดส่วนของการดูเป็นหมวดหมู่นะคะ แต่ในเรื่องของข้อมูลเชิงคุณภาพหรือด้านอื่นๆเนี่ยที่มันโผล่ออกมาเวลาเก็บเนี่ยเขาก็จะได้ด้วย เช่น ในการลงครัวเรือนดูสถานการณ์ปัญหาที่ไม่ได้บอกในแอป แต่ว่าก็สามารถเก็บมาเพิ่มเติมและใช้ในการวิเคราะห์เรื่องของสถานการณ์ปัญหาของในแต่ละครัวได้
เห็นชัดเลยก็คือการใช้เครื่องมือสื่อสารที่คล่องแคล่วขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ยนั่งเขียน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  เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดใช้โทรศัพท์เนี่ยก็จะพิมพ์ได้คล่อง ถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วก็อัพข้อมูลขึ้นเจ้าหน้าที่ดูให้ได้ทันทีเหมือนกันนะคะ มีข้อดีอยู่ว่า เราจะไปเก็บพิกัดที่บ้านถ่ายรูปคู่กับคนที่เราให้สัมภาษณ์ ที่เราเก็บข้อมูลมาแล้วก็บริเวณบ้าน ซึ่งตรงนี้ค่ะข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูล ทั่วไปอาจจะ เรียกว่านั่งเขียนได้ แต่ว่าข้อมูลของตัวนี้ค่ะ เราสามารถบอกได้ว่าเราได้ข้อมูลจริงๆมาจากปากคนไข้
แต่ก่อนที่ผมสูบบุหรี่นะผมคิดว่าผมเท่ แต่พอสูบไปแล้วมันไม่ได้เท่เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มันก็เปลืองตังค์ด้วย แล้วพอทีนี้เรารักลูก แต่ว่าถ้าเราไม่รักตัวเองด้วยนั้น คิดว่า เราก็คงจะอยู่กับลูกได้ไม่นาน ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่า หาวิธีเลิกโดยเด็ดขาด
ตอนนี้ก็คือเขียนโครงการไว้แล้วก็คือโครงการในเรื่องของ ลดละเลิกบุหรี่ในกลุ่ม เด็กเยาวชนรุ่นเล็ก2ก็คือในเรื่องของพื้นที่สาธารณะที่เป็นพื้นที่สาธารณะของเทศบาลในส่วนตรงนี้แล้วก็เราก็ขอทุนจากกองทุนตำบลเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
จาก 20 ตัวเรือนกลุ่มตัวอย่างนะคะ ทางทีมก็จะเลือกจากกลุ่มที่มี คนในครอบครัวสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าแต่ต้องมีเด็กและเยาวชนอยู่ในนั้นพอเลือก 20 ครัวเรือนมาแล้วเนี่ยค่ะพอเวลาทำกิจกรรมจริงๆมันจะมีความแตกต่างเพราะพื้นฐานแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเลยการทำงานเนี่ยมันก็จะมีความค่อนข้างยากแล้วก็มันจะมีครอบครัวที่แบบ อยากจะเลิกอยู่แล้วกับโนไม่เอาเลยมันก็มีแบบหลายประเภทหลายระดับเลเวลอะค่ะ